เชี่ยเอ้ยเสร็จสักทีสิวะ เฮ้ยโล่งออกไปที เฮ้ยเชี่ยหมดแล้วนี่หว่าเฮ้ย เชี่ยแฟนรออยู่ เฮ้ย ลืมได้ไงวะ มืดแล้วเว้ยมืดแล้ว
อ้าวรอ ไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย มึงกล้าสะบัดแขนใส่กูไอ้สัตว์เอาแม่งดิเฮียจับแม่งลุกมาดิลุกขึ้นมาเลยนะ จำไว้ด้วยไอ้สัตว์จะมาสะบัดแขนใส่กูปล่อยแม่งไปไปไอ้เฮีย
แม่งเอ้ย เจอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย เธอเราไปกันเลยไหม
ไปไหนมาเนี่ยรอตั้งนาน
เออแล้วเธอจะพูดอะไรวะ
แล้วทำไมต้องพูดแบบนี้อ่ะ
พูดมากว่ะรำคาญไปกันเถอะ
ไม่เคลียร์ก่อน
เฮียเฮียอะไรจะไปไหนก็ไปไปไปตายเลยไป
พูดอย่างนี้ใช่ปะ
เออ
ได้ดิ
เชี่ย เจออะไรวะวันวัน เจออะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อ้าว โทษทีว่ะ อีนั่นน่ะขวางทางกูอ่ะโทษที
นั่นไหนแม่งวะ บ้าปะวะ เฮ้ย เนย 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 เนยเป็นไรอะ
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
เนย
เฮ้ยเนย
เนย ตื่นมา
ใครเป็นไรวะ
เชี่ยมึงรีบพามันไปหาหมอดิช่วยกันยกดี
เชี่ย เนย
อะไรวะ
เนยตื่นนี่
มึงค่อยๆยกพามันไปหาหมอเลย
เธอ
แต่ยิ่งทำเท่าไร กลับเหมือนว่าเธอไม่สน ยิ่งทำแค่ไหน ยิ่งเกิดคำถามในใจ เป็นความเงียบที่ดังข้างใน
เธอต้องไม่เป็นอะไรนะเว้ย
สุขสันต์วันครบรอบนะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ เขามีความสุขมากมากเลย อยู่ทำให้เขามีความสุขแบบนี้ไปนานนานเลยนะ จากเนย
เธอเคยรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม เสียงข้างในที่ดังตะโกนฉันรักเธอ
เนย
เก็บเอาไว้ข้างในเรื่อยมาตลอด รู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม รักที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้พูดไป
ครับ
เก็บเอาไว้ข้างใน
ใช่ครับ
เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน